วันนี้เราจะพาทุกคนไปชมสระว่ายน้ำในโคราช นี่เลยสระว่ายน้ำไฟเบอร์กลาสรูปตัว L ด้วย สีขาวทรงสวย วัสดุทำจากไฟเบอร์กลาสล้วนๆ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ หมดปัญหารั่วซึม โครงสร้างสระไฟเบอร์กลาสทนทาน จบปัญหากระเบื้องแตกบาดเท้าหลุดล่อน จบปัญหายาแนว จบปัญหาสระร้าวสระรั่วซึม และยังรับประกันโครงสร้างสระไม่แตกไม่ร้าวถึง สิบ ปี ที่ว้าวกว่านั้นนะทุกคน เขายังมีระบบทำความสะอาดสระว่ายน้ำแบบอัตโนมัติด้วย ทำให้การดูแลสระว่ายน้ำเป็นเรื่องง่ายกว่าที่คิด รับผลิตและติดตั้งครบวงจร และยังสามารถเลือกสีและรูปทรงที่ต้องการได้ด้วยนะ น่าสนใจมากนะคะทุกคน เห็นแล้วว่าสระว่ายน้ำมีง่ายกว่าที่คิด ติดต่อเลย บ้านสระว่ายน้ำ สระว่ายน้ำมีง่ายกว่าที่คิด ชีวิตคือการพักผ่อน ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด สอง หก ห้า สี่ ห้า ศูนย์ แปด ศูนย์ หก สาม ห้า หก สาม หก หก ยินดีให้บริการทั่วประเทศนะคะ